จอมไทย เพื่อประชาธิปไตยของปวงชน เกิดเมืองไทย รักเมืองไทย เมืองไทย รักเมืองไทย เกิดเมืองไทย เราร่วมใจ เพื่อประชาธิปไตยของไทยทุกคน กกต.ร่วมใจเราเป็นหนึ่ง คำนึงถึงคุณธรรมนำศักดิ์ศรีสสพชตร่วมรักสามัคคี ชีวิตนี้ทำความดีแข่งแผ่นดิน เกิดเมืองไทย รักเมืองไทย ไทย รักเมืองไทย เกิดเมืองไทย เราร่วมใจ เพื่อประชาธิปไตยของไทยทุกคน กกต.ร่วมใจเราเป็นหนึ่ง คำนึงถึงคุณธรรมนำศักดิ์ศรีสสพชตร่วมรักสามัคคี ชีวิตนี้ทำความดีแข่งแผ่นดิน เกิดเมืองไทย รักเมืองไทย ไทย รักเมืองไทย เกิดเมืองไทย เราร่วมใจ เพื่อประชาธิปไตยของไทยทุกคน เพื่อประชาธิปไตยของไทยทุกคน
ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาครับมาสู่รายการเส้นทางประชาธิปไตยนะครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้นะครับกระผมนะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับจากท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านผอ.ทองเนตรดูใจ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปางนะครับ ก็ได้รับหน้าที่ เพื่อมา จัดรายการวันนี้นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับรายการเส้นทางประชาธิปไตยนะครับ โดยสำนักงานกกต.ลำปางเขาก็จะนำความรู้นะครับข่าวสารสิ่งน่ารู้นะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งในของส่วนกลางแล้วก็ทั้งในของส่วนจังหวัดลำปางเขานะครับนำมาเล่าบอกอู้จ๋าฮื้อพี่น้องจากลำปางเขาได้รับทราบกันนะครับผมครับ ก็นะครับช่วงนี้ก่อนอื่นเลยก็ เตือนกันเนาะน่าจะเตือนกันมาหลายคนแล้วเรื่องเกี่ยวกับของสภาพอากาศเนาะที่มีน้ำท่วมพายุเข้าหลายลูกก็อย่างไรก็ระวังกันไว้ตัวพื้นที่ที่เป็นภูเขาอย่างหรือว่าใกล้แม่น้ำก็ระวังกันไว้ตัวนะครับ ต่อมามาเข้าเรื่องสาระของกกต.ลำปางเขานะครับ ก็ช่วงนี้จะย่ำมาตลอดเลยนะครับเนาะเพราะว่าเป็นช่วงที่ใกล้นะครับเนาะการเลือกตั้งอบต.ครับซึ่งจะหมดวาระจะครบวาระนะครับ ครบ4 ปีแล้วอบต.บ้านเฮานะครับไผ่ที่อยู่เขตอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับ ก็จะ ครบวาระนะครับหรือว่านายกหรือสมาชิก ที่ลงดำรงตำแหน่งอยู่เพิ่นก็จะครบวาระทำงาน4ปีเนาะหมดตำแหน่งลงไปในวันที่27พฤศจิกายน ปีนี้แล้ว68นี้นะครับก็จะทำให้แน่นอนก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นนะครับเนาะเลือกตั้งใหม่ก็จะมีห่วงเวลานะครับหลายท่านก็ น่าจะฟังหลายๆข่าวมาว่าจะมีวันไหนวันไหนที่เป็นฮ้องว่า ไทม์ไลน์เนาะหรือว่าถ้าเป็นภาษากกต.เป็นฮ้องว่าตารางรถไฟนะครับก็จะมีกำหนดการคร่าวๆเป็นร่างกำหนดการนี่เนาะมาบอกละวันไหนวันไหนก็เป็นแนวทางนะครับเนาะซึ่งเป็นฮ้องว่าเป็นกรอบเวลาตามกฎหมายนะครับแต่ทั้งนี้ก็สุดท้ายเดี๋ยวเราประกาศแก่กรรมซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมาได้หนีจากกำหนดการที่ออกมาเป็นข่าวรั่วจากร่างสักเท่าไหร่นะครับเนาะก็ถือว่า เอาเป็นแนวทางได้นะครับแต่ที่เขาอยากจะ มานำเสนอจะเป็นส่วนของที่เกี่ยวข้องกับ ถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและผู้สมัครตัวนะครับเปิ้นจะฮ้องว่าได้ดีข้อกฎหมายอีกดีกว่าเนาะที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับเนาะส่วนใหญ่ผู้มีสิทธิ์นะครับก็ตอนนี้ก็สามารถศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับระเบียบเลือกตั้งต่างๆได้หลายช่องทางนะครับเนาะรวมถึงช่องทางนี้ตัวนะครับเราก็จะนำมานำเสนอ เรียกว่าข้อกฎหมายตีคนรู้นะครับก่อนดีกว่านะครับเนาะก็ตามที่นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับเนาะ27พฤศจิกายน2568นี้นะครับเนาะก็จะครบวาระนะครับเนาะ ขององค์การบริหารส่วนปกครององค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเนาะก็จะครบวาระแล้วนะครับ ทั้งนี้ก่อนอื่นเลยนะครับอันดับแรก สำหรับตัวผู้มีสิทธิ์นะครับก็ ลองไตร่ตรองหรือพิจารณาดูว่าตัวเฮาเนี่ยเข้าเขตเข้าข่ายได้เลือกตั้งณอบต.บ่าเดียวที่เฮาอยู่หรือยังนะครับเงื่อนไขอันนี้มีอยู่ครับง่ายๆเลยอันดับแรกเลยคือท่านต้องมีชื่ออยู่บ้านเฮาบ่าเดียวเนี่ยติดต่อกันนะครับติดต่อกันมาแล้วบ่น้อยกว่า1ปีเนาะเช่นทำกรรมเนาะอยู่เอาง่ายๆดิอยู่แจ้ห่มนะครับเนาะย้ายมาเมืองปานนะครับเนาะย้ายมาเกินปีหรือยังถ้าย้ายมาถึงปีเตื้อชื่อเขาจะยังบ่มาเตื้อนะครับเนาะชื่อจะอยู่ที่เดิมหรือชื่อจะหายไปนะครับเพราะว่ามันบ่เข้ากติกาที่อยู่มาแต่เดิมอยู่เนาะเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่แจ้ห่ม และย้ายมาเมืองปางอย่างเช่นตัวอย่างนี่นะครับเนาะ พอครบปี6เดือนอยู่8เดือนอยู่จื่อเมืองปานบ้านเฮาบ้านใหม่เฮาเนี่ยจำมีจื่อเฮาเลือกตั้งอบต.ครั้งนี้เตือนะครับเนาะเมื่อวันที่เลือกตั้งที่จากรถเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าจื่อเฮาถ้าอยากเลือกตั้งสามารถไปเพิ่มจื่อที่ทะเบียนบ้านเก่านะครับเนาะและเลือกตั้งที่ แจ้ห่มอีก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ย้ายมาแล้วเนาะก็ได้กลับไปก็เพราะฉะนั้นก็ถึงต้องพิจารณาตัวเก่าก่อนว่าเฮามีคุณสมบัติในการเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนเนาะว่าอู้ง่ายเลยก็คือว่าต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านเนี่ยติดต่อกันมาแล้วน้อยกว่า1ปีก่อนนะครับเนาะอันนี้คือ อันแรกๆเลยที่จะเกิดความสับสนเนาะกับผู้ใช้สิทธิ์หลายๆท่านนะครับเนาะต่อมาก็เป็นข้อที่เฮาฮู้วันนี้เช่นอายุ18ปีบริบูรณ์นะนับถึงวันเลือกตั้งนะแล้วหรือยังนะครับเนาะเป็นผู้มีสัญชาติไทยด้วยการเกิดเนาะหรือแปลงสัญชาติมาแล้วมาแล้วกว่า5ปีต่างๆนะแต่ไอ้ยังที่ว่าตะเกียที่สับสนกันมากเลยก็คือเรื่องของ1ปีเนี่ยเนาะก็ลองเช็คกันล่วงหน้าด้วยว่าเขาย้ายมาครบมาเกินปีนึงหรือยังเนาะหรือว่าเขาจะยังใดก็จะได้หู้ตัวเก่าเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของผู้สมัครนะครับอันนี้เนาะก็ย้ำกันเสมอเลยเพราะว่ามันเป็นข้อกฎหมายที่เป็นกฎหมายจริงๆเลยนะครับนั่นก็คือว่าเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับเพราะว่าตามพรบ เลือกตั้งท้องถิ่นแล้วเนี่ยครับเนาะ เปิ่นกำหนดไว้ว่า นับ การหาเสียงอ๋ออู้ง่ายๆครับนะการหาเสียงของ ผู้สมัครทั้งนายกและสมาชิกเนี่ยเปิ่นนับการเป็นการหาเสียงแล้วสตาร์ทไปแล้วนะครับเปิ่นนับว่า180วันนะครับนับถึงวันครบวาระนะครับก็คือตั้งแต่ วันที่31พฤษภาคมเนี่ย การกระทำต่างๆนะของว่าที่ผู้สมัครเนี่ยเข้าข่ายเข้าเกณฑ์หาเสียงเลือกตั้งไปแล้วนะครับมันจะมีผลอย่างไรพ่อง มีหลายด้านนะครับด้านแรกเลย คือด้านของการใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนาะเดี๋ยวผมมาขยายต่อที่หลังการใช้จ่ายเนี่ยมันมีเลขกำหนดไว้อยู่นะครับเนาะอย่างเช่น การใช้จ่าย ของนายกอบต.นะครับ กรณีครบวาระเนี่ย เปิ่นฮื้อผู้สมัครนายกนะครับเนาะ จ่ายตังทุกอย่างในการหาเสียงได้เนี่ยบ่เกินอยู่ 1,800,000 บาทเพราะฉะนั้นในความหมายนี่ก็คือว่าตั้งแต่วันที่31พฤษภาคมเนี่ยการกระทำใดๆของท่านที่เข้าข่ายเป็นการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งมันนับรวมหมดไปแล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายรวมไปหมดเลยจนถึงวันที่เลือกตั้งครบวันเลือกตั้งเลยครบวันที่เลือกตั้งวันนั้น ก็จะหนึ่งอันดับแรกเลยคือห้ามให้มันเกินเลทเนาะคือนายกได้1,800,000 1,800,000 บาทนะครับสมาชิกนะครับผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็มีงบกำหนดไว้ห้ามจ่ายตังค์ หาเสียงเกิน 262,500 บาทนะครับเนาะอันนี้คือวงเงินที่เปิ้นกำหนดไว้นะครับในการเลือกตั้งห้ามจ่ายเงินหาเสียงเกินมากกว่านี้ ต่อมาอันนี้เป็น บางท่านสับสนนะครับหรือว่าเข้าใจผิด ถามว่าเงินพวกเนี้ยเบิกได้กะนะครับไปหาเสียงแล้วเบิกที่กกต.เลยบ่ใจนะครับเปิ้นว่าตั้งไว้ฮื้อห้ามหาเสียงเกินกว่านี้ห้ามจ่ายเงินเกินกว่านี้เท่านั้นเองเพราะว่าจะฮื้อเป็นการยุติธรรมเท่าเทียมกันนะครับเนาะคนรวยคนจนก็ห้ามจ่ายเงินเกินกว่านี้แล้วจ่ายน้อยกว่าเป็นอย่างแต่ห้ามจ่ายเกินนะครับแล้วเนี่ยประเด็นต่อมาดีกว่าคือนอกจากเงินค่าใช้จ่ายในการหาเสียงที่มันจะเกินแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ การกระทำต่างๆนานาตั้งแต่วันที่31พฤษภาคม68ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าท่านเข้ากระทำการใดเข้าเกณฑ์เข้าข่ายของการหาเสียง ที่บ่ถูกกฎหมายมีความผิดเลยนะครับเนาะเช่น การหาสัญญาว่าจะให้นะครับเนาะเสนอว่าจะให้หรือจัดเตรียมสิ่งอุ้งไงคือการ บ้านเขาว่าซื้อเสียงนี่แหละนะครับเนาะแต่เดิมเนี่ยเขาก่อนเป็นเจ้าบ้านมาได้เขาจะผู้สมัครนะครับเขาจะซื้อเสียงเนาะเขาไปไหนมาไหนเจอไผ่เจอปีน้องซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงกันมันผิดกฎหมายเลยแต่ถ้าท่านเป็นผู้สมัครหรือว่าที่ผู้สมัครเนี่ยการกระทำนั่นมันเข้าข่ายซื้อเสียงไปแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็ระวังกันตัวนะครับฝากไว้ตัวเพราะมันนับตั้งแต่31พฤษภาคมไปแล้วเนาะ1การใช้จ่าย2การกระทำผิดระเบียบการหาเสียงเลือกตั้งเนาะซื้อเสียงกาไป งานศพไป ขึ้นบ้านใหม่เนาะใส่ซองทำบุญ บางกรณีก็เข้าข่ายซื้อเสียงไปแล้วอันนี้ก็ต้องระวังตัวเพราะว่ามันเริ่มนับตั้งแต่31เนาะ31พฤษภาคมไปแล้วนะครับเนาะ มันจะมีหลายอย่างที่ห้ามทำเนาะเสนอให้สัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินอื่นใดนะครับเนาะของขวัญและสิ่งต่างๆเนาะทรัพย์สินประโยชน์โดยตรงไม่ว่ากับวัดมูลนิธิไม่ได้สักอย่างเนาะจัดมหรสพงานลื่นเริงคอนเสิร์ตอีกก่อมได้นะครับเนาะจัดลงจัดเลี่ยงอย่างได้สักอย่างเลยเรื่องประเด็นที่เขาอู้กันนี่ก็คือ ท่านได้สมัครเตือนนะครับย่ำเจผู้สมัครเตือนแต่เวลาเนี่ยถ้าท่านไปแจกเงินแจกทองไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำไผ่ตั้งใจจะหาเสียงหรือไม่ก็แล้วแต่นับเวลาวันติอบตเปิดห้าสมัครมาปุ๊บท่านเป็นผู้สมัครปั๊บมีคนเอาคลิปวิดีโอกาเอาภาพถ่ายเอาเสียงอย่างมากะว่าท่านเนี่ยทำการเข้าข้อระเบียบต่างๆเราเนี่ยถือว่าผิดเลยนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องระวังตัวเนาะ ไปหอมซองไปขึ้นเป็นวัดไปทำอุโบสถใหม่เอี้ยเขาใส่ตังโอ้ใจดีตึงว่าจะหาเสียงไว้ก่อนฮือเลย 20,000 เนี่ยฮือวัดบ้านเฮาอีกนะครับผมผิดนะครับแต่ถ้าถึงวันลงสมัครมาปุ๊บท่านสมัครปั๊บนะครับเปิดมีหลักฐานฟังตรงข้าม เปิ่นว่าเอ๊ะการกระทำนี่ถูกหรือเปล่าตีข้างก่อนผู้สมัครนายกไปบริจาคตังค์ให้วัดเนี่ยเมื่อเดือนแล้วเนี่ยผมได้เนี่ยก่อนเข้าพรรษาเนี่ยอีกครับเนาะสมมติว่าเนาะ ความผิดก็อาจจะเกิดขึ้นเลยนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องระวังตัวนะครับเนาะส่วนนี้นะครับ จะฝากไว้ตัวนะครับรวมไปถึงนะครับ ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงหนึ่งเขาต้องบักเกินแล้วมาพอเนาะต้องวางแผนตั้งแต่ถึงผมที่ผมบอกไปสักครู่เนาะว่าตั้งแต่31พฤษภาคมไปแล้วนะครับนับหมดเนาะ2ปอนะครับระวังว่าบ่ให้มันผิดกฎหมายปอนะครับ3เมื่อใจไปเสร็จหมดแล้วเลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับต้องมาชี้แจงค่าใช้จ่ายตีกกต.แหมเพราะฉะนั้นนะครับเอกสาร หรือว่าการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยควรจะบันทึกหรือจดเก็บไว้ก่อนตั้งแต่เนิ่นๆเลยเนาะวันนี้เตรียมตัวไปไหนทำป้ายไว้กี่แผ่นกาหรือว่าจะจ้างใครไว้จ้างรถอย่างไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เตรียมไว้เนิ่นๆเพราะว่า ระเบียบนอกจากก่อนเลือกตั้งแล้วระหว่างเลือกตั้งแล้วหลังเลือกตั้งตรงนี้เตือนเหมือนกันก็จะมีการ ชี้แจงหรือว่ายื่นบัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งตัวนี้เป็นระเบียบมาทำถือว่าผิดกฎหมายเนาะครับฝ่าฝืนระเบียบมีโทษตัวนะครับอันนี้ก็คือเตรียมตัวกันไว้ตัวนะครับ รวมถึงนะครับ การหาเสียงเนาะ การหาเสียงนะครับบอกว่าทุกรูปแบบ รถขนสื่อออนไลน์สื่อป้ายสื่ออย่างก็แล้วแต่ต้องแจ้งต่อกกต.ก่อนทุกครั้งที่จะปฏิบัติแจ้งก่อนเนี่ยนะครับมันจะแยกเรามาแจ้งนะครับเนาะป้ายหาเสียงก็ต้องมาแจ้งนะครับเนาะ คนช่วยหาเสียงก็ต้องมาแจ้งรถก็มาแจ้งสื่อออนไลน์ก็มาแจ้งนะครับเนาะแจ้งทุกๆการหาเสียงเลยมันต้องมาแจ้งกันหมดนะครับเนาะเพื่อเป็นไปตามระเบียบของการเลือกตั้งนะครับผม ต่อมานะครับมาอู้ถึงผู้สมัครนะครับย่ำกันแหมกำเนาะผู้สมัคร ที่ว่าที่ผู้สมัครเฮานะครับ คุณสมบัตินะครับอันนี้ต้องระวังเพราะว่าอย่างครับเพราะว่าสมัครแล้ว เกิดท่านมีเงื่อนไขใดนะครับ ที่บ่ตรงตามลักษณะหรือไปอยู่ในลักษณะต้องห้ามของผู้ ที่ มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่ามันมีความผิดเนาะความผิดอย่างไรคือเปิ่นมีคำว่า ฮู้อยู่แล้วว่ามีสิทธิ์แล้วมาสมัครอยู่ คือยกตัวอย่างภาษาบ้านเฮาจากบ้านเฮาอ้วนไหนเดียว เปิ้นจำมีการว่าอันนี้บอกฮู้แล้วว่าเนี่ยนี่แล้วมันผิดสมัครมาได้นะครับถือว่าทุกท่านฮู้ถ้าท่านมายื่นสมัครเสร็จแล้วปุ๊บเกิดมี ลักษณะต้องห้ามข้อใดที่เข้ากับตัวเฮาเนี่ย เฮาโดนดำเนินคดีเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันตัวเนาะเพราะมีหลายอย่างเลยเนาะทั่วไป คุณสมบัติทั่วไปก็คือหนึ่งนะครับเนาะ มีสัญชาติไทยโดยการเกิดเนาะแล้วติดเหลือก็คือ ถ้าเป็นสมาชิก25ปีเนาะถ้าเป็นนายก35ปีเนาะความรู้ก็ถ้าเป็นวุฒิการศึกษานี่ถ้าเป็นสมาชิกนี่เฮาบากำหนดไว้นะครับก็แล้วแต่ท่านเลยส่วนนายกเนี่ยกำหนดไว้ที่ของอบตนี่อยู่ที่วุฒิม.ปลายหรือเทียบเท่านะครับเนาะอันนี้ก็ฝากไว้และตีว่า เจอกันเยอะเลยจะมี ในพรบ เลือกตั้งนะครับ มันจะมีอยู่ลองศึกษาดูได้เนาะสมัยนี้ลอง search อินเทอร์เน็ตดูนะครับเนาะมันจะมีอยู่ฮัน อยู่ตีมาตรา49เลยนะครับมันจะมีอยู่3กว่าข้อซึ่งข้อแรกๆอ่ะกำได้มีอย่างตีมันเข้าใจยากแต่ข้อหลังๆเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการถูก ดำเนินคดีของท่านมาก่อนนะครับเนาะบางข้อเนี่ยมันเป็นแจ้งคำว่าเคยหมายถึงว่าถ้าท่านเคยดำเนินคดี เหล่านี้มาแล้วนะครับท่านจะสามารถมาได้เลยนะครับมันมีเวลานะบางข้อมีเวลาบางข้อเช่นมันบอกว่า เคยได้รับโทษจำคุกนะครับได้พ้นโทษมาเนาะ5 ปีอ่ะถ้า5 ปีอ่ะมันข้อเนี่ยได้5 ปีท่าน ปีที่6ท่านมาสมัครได้แต่บางข้อมันจะว่าเคย นี่คือศึกษาดูนะครับมันจะมีเวลาเลยถ้าว่า เนี่ยเนาะ อย่างเช่นข้ออนุวงเล็บ 23 นี่เนาะ เคยพ้นจากตำแหน่งใดๆ ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะมีเหตุ มีส่วนได้เสีย ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม เนี่ย ถ้าท่านบังเอิญมีคดีเนี่ยมาเมินละ จ๋นปะลืมไปละเนี่ย แต่ถึงเวลาท่านมาสมัครเนี่ย กำนี้มันก๋ายเป๋นว่าท่านมีลักษณะต้องห้าม เพราะนั่นก็คือว่า ก็นอกจากท่านจะเสี้ยงตังค์ฟรีนะครับ ก๋านสมัครแล้ว บ่ได้ฮับสมัครบ่ปอนะครับ ต้องมีโต้ษแหมนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ตวยนะครับ ก่อน เพราะว่ามีทุกครั้งนะครับ ดำเนินคดีทุกครั้งนะครับ แล้วบ่อยากหื้อเกิดขึ้นตึงหมู่เฮา จาวบ้านผู้สมัครตวยกั๋น หรือว่าแม้กระทั่งอย่างเจ้าหน้าที่เนาะ ก็ต้องทำงาน ซึ่งมันส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากความบ่ฮู้นะครับเนาะ แล้วก็สมัยนี้ตวยฝากไว้ตวยว่ามันตรวจเช็คบ่ยากเลยนะครับ กับประวัติหรือข้อมูลต่างๆ สมัยนี้มันง่ายมากนะครับเนาะ เฮาอย่าคิดว่า <laughs> ฮู้นี่บ่ใจ้นะครับเนาะ ก็ฝากไว้ตวยเนาะ อันนี้เวลาเกิดขึ้นมาแล้วมันเป๋นเรื่องใหญ่นะครับ บ่ใจ้เรื่องเล็กๆ เนาะ ครับผม ครับ ก็วันนี้นะครับ นอกจากเรื่องนี้แล้วก็จะมีอย่าลืมนะครับเนาะ ตี้ว่านะครับ เอกสารก๋านสมัครนะครับ เวลาเฮาสมัครเตรียมหื้อครบนะครับ เตรียมไว้ก่อนก็ได้เนาะ สิ่งตี้มันจะขาดไปเยอะเลยนะครับ ประจ๋ำทุกครั้งเลยในก๋านสมัครเลยคือ ท่านต้องเตรียมนะครับ เอกสารก๋านเสียภาษีไว้ตวยเนาะ อันนี้อู้ไว้เนิ่นๆ ก่อนนะครับ เพราะยังบ่เถิงเวลาเตื้อนะครับ แหมครบวาระ 27 พฤศจิกายนปู๊นนะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากไว้ย้ำแหมกำเนาะ ไอ้ตี้เฮาว่ากั๋นตะกี้เนาะ ก๋านหาเสียงนะครับ นับช่วงเวลาหาเสียงนับไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ก๋านกระทำใดๆ นะครับ ตี้ท่านทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ของว่าที่ผู้สมัคร นับเป๋นก๋านหาเสียงไปแล้วนะครับ บ่ว่าก๋านใจ๊เงิน หรือว่าก๋านกระทำผิดระเบียบใดๆ นับไปแล้ว วันตี้ท่านสมัครปุ๊บ วันนั้นน่ะ ทุกอย่างก็จะกลับมาหาเฮาหมดนะครับ ตึงเงินตี้เฮาใจ๊ไป ตึงความผิดตี้เฮาอาจจะกระทำไปโดยจงใจ๋หรือไม่ก็ต๋ามนะครับเนาะ แล้วก็ฝากไปรวมถึงตี้ว่าตะกี้เนาะ หาเสียงนะครับ มาหาเสียงก่อนได้เลย มาแจ้งก๋านหาเสียงตี้ กกต. ได้เลย ก็สำนักงาน กกต. ลำปางเนาะ ก็อยู่ตี้ข้างศาลากลางนะครับ มาแจ้งด้วยตั๋วเองได้เลยเนาะ เอาเอกสารมาครบเนี่ย แจ้งคนจ้วยหาเสียง แจ้งคน แจ้งเอกสารคน บัตรประชาชนนะครับเนาะ แจ้งรถ แจ้งเอกสารรถนะครับเนาะ แจ้งทะเบียนคู่มือรถมานะครับเนาะ แจ้งสื่อออนไลน์นะครับ แคปหน้าจอสื่อนั้นๆ ของท่านมาตวยเนาะ บ่ว่าจะเป๋นหน้าจอโปรไฟล์ไลน์ โปรไฟล์เฟซบุ๊กกา อินสตาแกรม X นี่ก็แล้วแต่นะครับเนาะ แคปหน้าจอแล้วนั้นมา แล้วก็มากรอกแบบฟอร์มตี้เฮา หรือโหลดแบบฟอร์มก่อนได้หมดเลยครับ โหลดออนไลน์ได้เลยเนาะ โหลดออนไลน์เรียบร้อยได้หมดทุกอย่างสมัยนี้นะครับ อินเทอร์เน็ต รวมถึงนะครับ ขอฝากช่องทางข่าวสารของสำนักงาน กกต. นะครับ บ่ว่าจะเป๋น เว็บไซต์เนาะกกต.ลำปาง search Google ได้เลยกกต.เคาะลำปางนี่เดี๋ยวมันขึ้นมาเลยรวมถึงเพจ Facebook ก็จื่อยาวน้อยนะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปางนะครับผมก็ติดตามข้อมูลได้ตลอดรวมถึงก็สอบถามเข้ามาตั้งเบอร์โทรศัพท์แต่ก็ได้ search อินเทอร์เน็ตได้เหมือนเดิมนะครับหรือว่าถ้าตัวนี้จำตันก็054นะครับ820 090เนาะหรือว่าลอง search ตีใน Google ดูเลยกกต.ลำปางโทรเดี๋ยวมันขึ้นมาเลยนะครับเนาะครับผมรวมถึงนะครับช่วงท้ายนี่ก็สิ่งที่ท่านผอ.ย้ำมาตลอดเลยคือ นอกจากงานเลือกตั้งแล้วเรายังมีงานการมีส่วนร่วมนะครับคือการที่ ต่างโรงเรียนองค์กรหรือหน่วยงานใดๆนะครับต้องการสนับสนุนวิทยากรหรือการให้ความรู้ด้านประชาธิปไตยและพลเมืองนะครับเนาะสำนักงานเรายินดีนะครับให้ความร่วมมือให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยไม่มีการใช้จ่ายพร้อมทั้งอุปกรณ์และบุคลากรนะครับรวมถึงการเลือกตั้งที่เขาจะนำเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์เนาะเครื่องลงคะแนนแบบกดๆเอาไปลองใจกันดูว่าเพื่อท่านได้ชอบนะครับองค์กรต่างๆหรือโรงเรียนก็ขอไปใจกันอยู่ตลอดเลยนะครับในการเลือกตั้งตึงประธานนักเรียนหรือประธานสหกรณ์เนี่ยก็แล้วแต่ก็ขอไปใจนะครับเนาะครับผมก็วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผมครับในนามของสำนักงานกกต.จังหวัดลำปางนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณตังสวท.ลำปางตัวนะครับตีให้พื้นที่เข้ามานำข่าวสารดีๆของสำนักงานกกต.มาเผยแพร่ให้พี่น้องชาวลำปางเขารับทราบกันนะครับผมครับวันนี้กับผมก็ต้องขอกล่าวว่าขอบคุณครับและก็สวัสดีครับ
รายการเส้นทางประชาธิปไตย